สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน มื้อนี้มาพบกับเจอีทอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องผ้าไทยสไตล์เจอีทนะคะ สำหรับมื้อนี้เจก็มีผ้าถุงสวยๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชม เจก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เจแน่เด้อค่ะ เพื่อที่เจจะได้มีกำลังใจสรรหาผ้าไทยงามๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก่อนสิเข้าเนื้อเรื่องเจก็อยากมีอ่าคลิปสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันก็คือวิธีการดูแลรักษาผ้าไทย อันดับแรกเลยค่ะ ควรซักด้วยมือจ้ะ ซักมือนะคะ อย่าซักเครื่อง อันดับสองก็คืออ่าน้ำยาที่ใส่ควรจะเป็นน้ำยาซักผ้าค่ะบ่ควรจะใส่พวกผงซักผ้าที่มีสารฟอกขาวค่ะ ถ้าเฮาบ่มีอีหลีค่ะ ทุกๆขั้นก็สามารถอ่านำแชมพูสระผมหรือสบู่เหลวมาซักได้จ้ะ อันดับที่สามก็คือการตากนะคะ อย่าตากกลางแดดจัดจ้ะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้ผ้าสีซีดเร็ว เฮาตากในที่ร่มลมโกกนะคะ การรีดค่ะ สำหรับการรีดนะคะ ผ้าไหมแพรทิพย์อ่าเฮาก็รีดไฟอ่อน ส่วนผ้าฝ้ายเฮาก็รีดผ้าไอ้ไฟปานกลางถึงไฟแรงจ้ะ ค่ะ ต่อไปเฮาก็มาชมผ้าถุงสวยๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับผ้าถุงตัวแรกจ้ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือลายมัดหมี่นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือลายขอดอกรักราชกัญญาค่ะ ลายขอดอกรักราชกัญญานะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพก ผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพกดีจังได การต่อสะโพกจะทำให้ตัวนี้นะคะ เก็บหน้าท้องได้ดีจ้ะ จะเป็นงานที่เก็บหน้าท้องได้ดี ใส่แล้วจะดูผอมเพรียวค่ะ แล้วก็ตัวปลายผ้าถุงค่ะ ตรงปลายผ้าถุงเขาจะเก็บเขานิดนึงเพื่อที่จะให้กระโปรงให้ผ้าถุงเขาดูศอก เวลาเขาสวมใส่จะดูเพรียวค่ะ จะดูผอมเพรียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะผ้าถุงอ่าเข็นมือลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าค่ะ ตัวนี้ลายขอเจ้าฟ้าลายขอดอกรักราชกัญญานะคะ จะมีว่างรอบเอว สามสิบ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ ตัวนี้รหัส วี แอล นะคะ รหัส วี แอล ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลายขอดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นผ้าถุงฝ้ายเขียนมือลายมัดหมี่นะคะ ว่างรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ สะโพกจะบวกเก้าจากรอบเอวนะคะ สะโพกจะบวกเก้าจากรอบเอวนะคะ ยกเว้นเอว สามสิบหก เจจะบวกสะโพกบวกสิบค่ะ เอวสามสิบหกสะโพกจะบวกสิบนะคะ เพราะว่าสาวเอวสามสิบหกจะมีเนื้อเยอะตรงสะโพกค่ะ เจ เจย่านว่าจะอึดอัดไป เจก็เลยบวกสิบนิ้วให้จ้ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ลายขอดอกรักราชกัญญาจะว่างรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ ความยาว สามสิบหก นิ้วนะคะ ความยาว สามสิบหก นิ้วจ้า ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ สำหรับตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นผ้าฝ้ายราชวัตรลายมัดหมี่ค่ะ ผ้าฝ้ายราชวัตรลายมัดหมี่คืออะไร ตัวนี้บางคนจะเอิ่นผ้าลายเกล็ดเต่าค่ะ เขาจะมีลายในตัวนะคะเนี่ย เป็นลายยกดอกในตัวค่ะ ลายเกล็ดเต่า แล้วก็จะมีงานมัดหมี่เสริมเข้ามาจ้ะ ตัวนี้เลยนะคะ ต้นกำเนิดตัวนี้ค่ะ เขาผลิตผ้าอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเด้อค่ะ ตัวนี้ต้นกำเนิดการผลิตผ้าจะมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เจก็รับผ้าจากกลุ่มแม่บ้านมาแปรรูปเป็นผ้าถุงสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ สีเทาเข้ม รหัส เอฟ บี ค่ะ เอฟ บี สองสามสอง นะคะ เอฟ บี สองสามสอง ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะเป็นงานผ้าถุงสำเร็จจ้ะ งานผ้าถุงสำเร็จ เอวสามสิบสอง ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ สนใจตัวนี้แจ้งเจมาได้เลยค่ะ รหัสนะคะ เอฟ บี สองสามสอง ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนูดค่ะ เป็นสีชมพูนูดลายมัดหมี่สีตะกอทอมือนะคะ เป็นผ้ามัดหมี่สีตะกอทอมือ ตัวนี้ก็มีการทออยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ตัวนี้ทอจากจังหวัดหนองบัวลำพู เจก็รับผ้าจากกลุ่มแม่บ้าน มาตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จ อ่า ต่อสะโพกค่ะ ผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพก สำหรับสีนี้นะคะ สีชมพูนูดค่ะ รหัส พี วี จ้ะ รหัส พี วี นะคะ ตัวนี้จะว่างรอบเอว สามสิบ และ สามสิบสี่ ค่ะ ว่างรอบเอว สามสิบ และ สามสิบสี่ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้า เป็นผ้ามัดหมี่สีตะกอทอมือนะคะ อัดซับกาวเต็มตัวค่ะ ตัวนี้อัดซับกาวเต็มตัวนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้ามัดหมี่สีตะกอทอมือ ตัวนี้จะเป็นลายสอดร้องด้วย แล้วก็จะเป็นลายพิเศษหมี่สี่สิบเก้าลำขึ้นนะคะ เป็นหมี่ใหญ่ลายพิเศษค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเรียกอ่าเป็นผ้ามัดหมี่ลายพิเศษ ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าเจ๊ก็ให้ราคาเท่าเดิมนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ รหัส วี ห้า นะคะ รหัส วี ห้า จ้ะ ตัวนี้จะว่างรอบเอว สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ ลายกุหลาบจ้ะ ตัวนี้ ลายกุหลาบสีเทานะคะ เทาเข้มจ้ะ ลายกุหลาบเทาเข้มนะคะ มีว่างรอบเอว สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะเป็นงานผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพกค่ะ เป็นงานผ้าถุงสำเร็จต่อสะโพกนะคะ สนใจตัวนี้แจ้งมาได้นะคะ ว่างเอว สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ ค่ะ สำหรับตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นลายนาคใหญ่นะคะ สวยมากเลยเป็นสีครามจ้ะ เป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สีตะกอทอมือหนองบัวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะว่างรอบเอว สามสิบหนึ่งตัวจ้ะ ว่างรอบเอว สามสิบหนึ่งตัวนะคะ รหัส วี สี่ ค่ะ รหัส วี สี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เอว สามสิบ สะโพก สามสิบเก้า นะคะ ยาว สามสิบหก นิ้ว เอว สามสิบ สะโพก สามสิบเก้า ยาว สามสิบหก นิ้ว ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ รหัส วี สี่ นะคะ ลายนาคนะคะ ว่างตัวเดียวแล้วจ้ะ มีมาว่างตัวเดียวแล้วนะคะ สาวรอบเอว สามสิบ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า จ้า ลายนาคนะคะ เอว สามสิบ ค่ะ สำหรับตัวต่อไปจะเป็นสีเทาคามจ้ะ สีเทาคามลายกุหลาบนะคะ ตัวนี้จะว่างรอบเอว สามสิบ รหัส พี พี สามศูนย์ จ้ะ รหัส พี พี สามศูนย์ นะคะ สีเทาลายกุหลาบจ้า รอบเอว สามสิบ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เอว สามสิบ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท รอบเอว สามสิบ ยาว สามสิบหก นิ้วนะคะ สะโพกจะอยู่ที่ สามสิบเก้า นิ้วจ้า สีเทาลายกุหลาบนะคะ ชอบลายนี้แจ้งมาได้นะคะ ค่ะ ต่อไปรหัส พี อี จ้ะ รหัส พี อี นะคะ เป็นสีชมพูนูดค่ะ สีชมพูนูดหรือสีชมพูปูน ผ้าฝ้ายมัดหมี่สีตะกอทอมือนะคะ ฝ้ายมัดหมี่สีตะกอทอมือตัวนี้รหัส พี อี ว่างรอบเอว สามสิบสี่ จ้ะ ว่างรอบเอว สามสิบสี่ นะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ นี่เลยค่ะ พี อี นะคะ มัดหมี่สีตะกอทอมือจ้ะ มีหนองบัวนะคะ ตัวนี้ทออยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ กลุ่มแม่บ้านเอามาส่งให้เจ้แปรรูปนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พี อี สามสิบสี่ จ้า พี อี สามสิบสี่ นะคะ สีชมพูนูดจ้ะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นงานผ้าไหมแพรทิพย์สีดำนะคะ งานไหมแพรทิพย์สีดำตัวนี้รหัส วี ซี ค่ะ รหัส วี ซี จะว่างรอบเอว สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก นะคะ ว่างเอว สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก จะเป็นสีดำค่ะ สีดำเรียบนะคะ ตัวนี้ เป็นงานผ้าสองตะกอค่ะ สีดำเรียบนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ว่างรอบเอว สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นงานไหมแพรทิพย์ยกดอกจ้ะ นี่เลยค่ะ จะมีดอกเป็นลายในตัวนะคะ ไหมแพรทิพย์ยกดอกรหัส วี ดี จ้ะ ไหมแพรทิพย์ยกดอกรหัส วี ดี นะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ว่างรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบเอ็ด และ สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ ค่ะ ว่างรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ นะคะ รหัส วี ดี ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวต่อไปค่ะ รหัส พี บี จ้ะ รหัส พี บี นะคะ รหัส พี บี นี้นะคะ จะว่างรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ ค่ะ ว่างรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ตัวนี้จะก็จะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สีตะกอทอมือนะคะ ฝ้ายมัดหมี่สีตะกอทอมือจะเป็นโทนสีเปลือกไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาล ให้สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ สนใจตัวนี้แจ้งมาได้นะคะ ว่างเยอะอยู่นะคะ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท รหัส พี บี จ้ะ รหัส พี บี นะคะ ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ จะเป็นสีโทนน้ำตาลเหมือนกันค่ะ จะเป็นขีดยกดอกค่ะ สำหรับขีดยกดอกนะคะ ก็ทออยู่ที่กลุ่มอาชีพจังหวัดหนองบัวลำพูเหมือนกันค่ะ ผ้าฝ้ายยกดอกนะคะ ตัวนี้ จะมีว่างรอบเอวสามสิบอยู่สองตัวค่ะ จะมีว่างรอบเอวสามสิบอยู่สองตัวนะคะ ถ้าสนใจตัวนี้พิมพ์ขีดยกดอกสามสิบจ้ะ ขีดยกดอกสามสิบนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ว่างรอบเอวสามสิบค่ะ สำหรับตัวต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายพิมพ์ลายลายขอดอกไอ้ลายขอเจ้าฟ้าค่ะ ตัวนี้ลายขอเจ้าฟ้าขาวดำนะคะ เป็นหมี่ขาวดำค่ะ อ่า ตัวนี้หมักนิ่มฟิกสีแล้วเรียบร้อยนะคะ กันตกเรียบร้อยค่ะ สีไม่ตกแน่นอน ตัวนี้จะว่างรอบเอวยี่สิบแปดและสามสิบสองค่ะ ว่างรอบเอวยี่สิบแปดและสามสิบสอง รหัส วี เค นะคะ รหัส วี เค ราคาสี่ร้อยบาทจ้ะ รหัส วี เค ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ว่างเอวยี่สิบแปดและสามสิบสองจ้า ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ค่ะ สีดำนะคะ งานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่สีดำจะว่างรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ และสามสิบสี่ค่ะ ว่างเอว ยี่สิบแปด สามสิบ และสามสิบสี่ รหัส พี ไอ นะคะ รหัส พี ไอ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นสีดำล้วนนะจ๊ะ งานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่สีดำล้วนจ้ะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปจะเป็น อ่า เป็นงานผ้าฝ้ายราชวัตรสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายราชวัตรสีดำ รหัส วี พี ค่ะ ตัวนี้รหัส วี พี นะคะ ว่างรอบเอว ยี่สิบแปด จ้ะ ว่างรอบเอว ยี่สิบแปด ราคาอยู่ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า สนใจแจ้งมาได้นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายไปเป็นงานผ้าจกนะคะ ตัวนี้เป็นงานฝ้ายจกค่ะ เป็นงานฝ้ายจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานป้ายสำเร็จจ้ะ งานป้ายสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ผ้าถุงสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ทรงจิตรลดานะคะ ตัวนี้จะเป็นป้ายเหมือนกับผ้าถุงสำเร็จ แต่ว่าเขาจะไม่มีทบไปค่ะ เพราะว่าตัวนี้ด้วยที่ว่าหน้าผ้าเขาจำกัดนะคะ เขาเป็นผ้าสองตะเข็บ เราไม่สามารถตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จได้ เราก็เลยตัดเป็นป้ายสำเร็จ มีซิปข้างเหมือนกัน เอวฟิกเหมือนกัน ใส่แล้วไม่โป๊แน่นอนค่ะ เป็นป้ายสำเร็จนะคะ ตัวนี้จะว่างรอบเอว สามสิบสอง และ สามสิบสี่ จ้ะ ว่างรอบเอว สามสิบสอง และ สามสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ตัวพื้นจะเป็นฝ้ายนะคะ แต่ตัวลายเรานำเส้นไหมมาจกทำเป็นลายนะคะ ตัวไหมนะคะจะเอามาทอเป็นลายยกดอกตัวนี้ค่ะ ฝ้ายจกนะคะ ฝ้ายจกแต่ว่าตัวเส้น ตัวไอ้เครือทางยืนทางพื้นเนี่ยจะเป็นฝ้าย แต่ว่าตัวที่เราเอามาทำลายเอาเส้นไหมมาทอค่ะ เราเอาเส้นไหมมาทอเป็นลายนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นป้ายสำเร็จ ว่างสองไซส์คือ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ จ้า สนใจตัวนี้แจ้งมาได้นะคะ ค่ะ สำหรับผ้าถุงที่นำมายกก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เจ๊ก็ยกครบแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักมาเด้อจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เจ๊จะยกกระโปรงให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกๆคนติดตามชม อ่า เจ๊ยกผ้าถุงสวยๆให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ